ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องของคนละครึ่งเฟส 5กันมั่งค่ะพี่เบาเกรียงนะคะโดยร้านค่ายของชำทีอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะก็มั่นใจค่ะว่าโครงการคนละครึ่งเฟส
ครับ
5นี้นะจะช่วยเพิ่มยอดขายมากขึ้นค่ะขณะที่กรรมการบริหารนโยบายพลังงานตอนนี้ก็ได้มีการขยายระยะเวลาค่ะมาตรการบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซหุงต้มต่อไปอีก3เดือน
อืม
ให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ ร้านขายของชำในเขตเทศบาลตำบลวิชิตจังหวัดภูเก็ตค่ะเจ้าของร้านชื่อคุณสุวิมลวงจีนาค่ะก็เป็นอีกหนึ่งร้านแล้วค่ะที่ว่าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งตั้งแต่เฟสแรกมาจนถึงเฟส 5นี้นะก็จะค่ายเป็นของใช้เครื่องอุปโภคบริโภคทั่วไปที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะเปิดทุกวันตั้งแต่6
อืม
โมงเช้าถึง5 ทุ่มค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาใช้บริการก็จะเป็นคนในละแวกชุมชนนั่นแหละโดยเจ้าของร้านก็เล่าให้ฟังนะว่าหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดร้านค้าลงทะเบียนเข้ารวมคนละครึ่งเนี่ยตัวเองก็มาเข้าร่วมโครงการตั้งแต่เฟสแรกจนถึงเฟสนี้เลยบอกว่าผลตอบรับดีทุกรอบค่ะแต่ว่ามีบางร้านเหมือนกันพี่เบาเกลี้ยงที่ว่าเขาไม่เข้ารวมเพราะว่ากลัวในเรื่องของการคิดค่าภาษีแต่ส่วนตัวของแกว่าไม่กังวลนะว่ารายได้ที่จะได้รับมาจะถูกคิดภาษีเพราะว่าการจ่ายภาษีเนี่ยค่ะเป็นเรื่องปกติที่ว่าต้องจ่ายกันอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
ก็อยากขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ว่ามีโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆกันค่ะไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันแรกค่ะ
ถ้าภาษีจริงๆมันก็ไม่เยอะเขาว่าเป็นตามจริงอยู่แล้วตามที่เราซื้อเราขายเราขายจริงมันก็ขึ้นตามราคาขายจริงมันไม่ใช่ว่ายอดที่ว่า คือถ้าไม่ยอดถึงนั้นเองเขาก็ไม่มานั้นภาษีเราแต่ถ้ายอดเราโอเคสมควรจ่ายแล้วก็จ่ายแต่มันไม่เยอะถึงขั้นที่ว่า ต้องกลัวแบบนั้นไงแต่อาจจะบางคนไม่เข้าใจไงฟังที่เขาพูดบางคนพูดชอบพูดอะไรแบบนี้ไงทำให้คนที่ฟังแล้วกลัวเขาเลยไม่กล้าเข้าร่วมแต่จริงๆอ่ะถ้าพิจารณามันสมควรเข้าร่วมคืออย่างน้อยเราจะมีลูกค้าส่วนนี้ขึ้นมาเยอะเพราะว่าส่วนมากเขาจะมีบัตรไอ้คนละครึ่งกันเยอะใช่ไหมเขามีสิทธิ์กันเยอะถ้าเราไม่เข้าร่วมถ้าเราตัดสิทธิ์ของเราเองเราโอกาสที่จะได้ลูกค้าเนี่ยมันก็น้อยไปเอง
นะครับ นอกจากนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะครับได้มีมติเห็นชอบการขยายระยะเวลาโครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกประมาณ3 เดือนซึ่งจากเดิมใน45 บาทก็เพิ่มขึ้นอีก55 บาทรวมเป็น100 บาทนะครับต่อคนอีก3 เดือนโดยจะเริ่มประมาณกลางเดือนตุลาคมถึงธันวาคม65ซึ่งจากเดิมเนี่ยโครงการจะสิ้นสุดในเดือนกันยายนนี้แล้วนะครับการบรรเทาความเดือดร้อนลดความภาระค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนครับ
นะคะตอนนี้คนละครึ่งเฟส 5นี้ต้องบอกว่าผู้สมัครรายใหม่นี่เต็มไปเรียบร้อยแล้ว
นะครับส่วนผู้สมัครรายเก่าที่ทำเฟสซี่แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องไปยืนยันนะตัวตนกันอีกครั้งหนึงนะครับอัปเดตกันให้เรียบร้อย26
นะคะ ค่ะ
ล้านสิทธิ์เนี่ย
อืม
จะได้ใช้กันทั่วประเทศและก็ต้องเริ่มใช้กันในวันที่1 กันยายนนะครับ